เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำการต่อไฟ Day Light โดยผ่านกล่องควบคุมตัวนี้นะครับ เป็นระบบสตาร์ทเครื่องแล้วไฟ Day Light ติด พอเปิดไฟหรี่ไฟ Day Light ก็จะ drop ลง โดยใช้กล่องตัวนี้ควบคุม ก็ไฟเราติดเอาไว้แล้วนะครับ นี่จะมีอันนี้หนึ่งชุดเป็นไฟรวมไฟเลี้ยว แล้วก็มีตรงนี้อีกไฟหรี่ไฟหรี่ไฟ Day Light นะครับ ไฟ Day Light Day Light นะครับ ทั้งหมดเลย มีที่โคมกับตรงนี้ โอเค ทีนี้เราจะมาดูวิธีต่อกันเลย กล่องตัวนี้นะครับ มันจะมีเส้นสามเส้น สีแดงเป็นไฟบวก ผมต่อไปแล้วนะครับ ไฟบวก จะได้ไม่เสียเวลา สีดำเป็นไฟลบ ไฟลบ อันนี้เราต่อกับแบตได้โดยตรง เพราะว่ากล่องตัวเนี้ย มันจะใช้แบตเตอรี่ใช้ไฟ สิบสาม โวลต์ สิบสาม โวลต์นะครับ ถ้าไม่สตาร์ทเครื่องมันจะไม่ทำงาน แล้วพอดับเครื่องมันก็จะปิดเองอัตโนมัติ โอเค เดี๋ยวเราจะต่อกันเลยนะครับอันนี้เป็นสายลบนะครับ สายบวกเราต่อไว้แล้วเรามาต่อสายลบ โอเค ตอนนี้เมื่อกี้นะครับ สายไฟสีแดงเราต่อกับขั้วบวก ทีนี้สีดำนะครับ สีดำเราก็จะมาต่อกับกราว ไฟกราวนะครับ ตรงตัวถังตรงไหนก็ได้ที่มันเป็นกราว โอเคแต่สีดำเราก็มาต่อที่กาวตัวถังนะครับ ตัวถังนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะมาลองกันเลย เดี๋ยวผมจะสตาร์ทนะครับ แล้วก็จะดูด้วยว่ามันจะติดไหม โอเค นี่นะครับ ติดแล้ว พอสตาร์ทเครื่องแล้วมันก็จะไฟมันก็จะติดนะครับ ติดแล้วนะครับไฟนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดไฟหรี่ดูนะครับ ว่ามันจะ drop ไหม ไฟมันก็จะ drop ลงไปนิดนึงนะครับ ตรงนี้ นี่ก็จะดับนิดนึงนะ ประมาณสิบวินาที มันก็จะดับเองนะครับไฟ ประมาณสิบวิดับแล้วนะครับ โอเค ง่ายๆนะครับ ทุกคนถ้ามีเวลาใครที่พอเป็นเรื่องไฟเรื่องอะไรเราก็มาต่อเองได้นะครับ ไม่ต้องไปทำที่ร้าน โอเค แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ